สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นีน่าก็สิพามากินย่างซี่โครงแกะน้อยนะคะ ใส่เกลือ บ่ใส่หยังหลายค่ะ ใส่เกลือซื่อๆ แล้วก็เอาไปย่างค่ะ มื้อนี้เฮ็ดบาร์บีคิว เฮ็ดแบบสุกี้กันกินนะคะ หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ อยู่ประเทศอังกฤษจักสิเฮ็ดหยังกิน ก็หาแนวย่างให้เด็กน้อยกินล่ะค่ะ เด็กน้อยก็มักกินแกะน้อยกัน โอ้ พี่น้องเอ๋ย แซ่บหลายจ้ะ
พักมันก็ผ่อนเองมันเนาะ
เองมัน
ตีอยู่ บ่ แล้วก็ย่าง โอ้
Yummy yummy ย่างแกะ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ หอมเลย หอม smell nice, smell yummy. Hungry, hungry still. อันนี้ก็
<laughs>
ค่ะ มื้อนี้นีน่าก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ